สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
ตอนนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Crazy Fun Obby จ้า
โอ้โห สีลุ้งเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
กว่าจะหาเจอ map นี้รุ้งสุดๆไปเลยพี่ฝนมาเร็ว
ฮึบเจิบ
นี่ด่านก็ไม่ได้ยากอะไรนะทุกคน เราสามารถเล่นได้ทุกคนแน่นอนพี่เอกคิดว่า
อันนี้เป็นด่านกระโดด
มา เฮ้ย มีหายด้วยอ่ะ
โอ้เลเซอร์หายไป
กลับมาอีกแล้ว โห ดูดิ มีสีรุ้งอ่ะพี่ฝนดูดิ
ข้างหน้าเป็นสีลุ้งโอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยล่ะ
ใช่เขาก็พริบเปลี่ยนสีได้ทำให้เราตาลาย แต่อันนี้ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับพวกเราเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้เปลี่ยนสีเดี๋ยวบันไดก็เปลี่ยนสีงั้นเหรอ
ใช่แล้วชอบมากเลยเห็นเปล่าเปลี่ยนสีได้อย่างเงี้ย
โอ้ยสุดยอดเลยดูข้างหน้านั่นนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเป็นอุโมงค์แต่ว่าเราสามารถเดินข้ามไปได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนตรงนี้เราเปลี่ยนผมได้หรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวมันมีปัญหาเกี่ยวกับตัวละครมาเร็วเข้า
ฮึบเชืบมาแล้ว
มาตรงนี้ต้องกระโดดนิดนึงนะทุกคน ตรงนี้เป็นบันไดระวังไอ้นี่ด้วยนะพี่ฝนเลเซอร์อ่ะ
บันไดสไลเดอร์หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าโอ้
โอ้บันไดเลเซอร์นี่เอง
เราต้องจำตำแหน่งเอาไว้ให้ดี
กระโดดมาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เรียบร้อย
checkpoint แล้ว
เช็คแล้วตอนนี้ก็ stage 8แล้วรีบไปกันต่อดีกว่า
ฮึบโอ้โหนิดเดียว
เฮ้ยอ้าวลงไปแล้วเลยเหรอโอ้โห
วู้ฮู้
สุดยอดไปเลยอะเนี่ย เล่นอันนี้เสร็จระวังพี่ฝนระวัง ตาเราคงจะต้องปวดแน่นอน
อันนี้เหมือนที่หนูแฮมสเตอร์เขากำลังปั่นเลยอ่ะ
ใช่แล้วเป็นกงจักรใช่ไหมล่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ
นี่ไงห้ามโดนแผ่นสีดำ
อ๋อห้ามโดนแผ่นสีดำไปเร็วเข้า อึ๊บอึ๊บถึงแล้ว
ข้างหน้าอีกไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ไม่เยอะอะไรเพิ่งจะมาได้ stage 11 22% เอง
ข้างบนนี่เขามีแถบให้เราดูว่าเราถึงไหนด้วยละขอบอก
ใช่แล้วเป็นแถบเขาเรียกว่าความก้าวหน้า อ้าวอันนี้เดินอันไหนก็ได้เหรอเนี่ย
เดินง่ายมากเลยจะว่าไปเป็นแหม่บ๊อบบี้ที่ง่ายอีกแล้ว
ง่ายแล้วก็สีสวยมากๆเลย
โอ้อันนี้เหมือนขนมชั้นเลยล่ะ
มา ใช่แล้วกำลังจะพูดเลยว่าเหมือนขนมชั้นหรือไม่ก็เปียกปูน
ขนมชั้นแน่นอน
มาใครชอบกินขนมชั้นบ้างเนี่ย พี่เอกก็ชอบกินนะขนมชั้น
โอ้ หาย
ระวังพี่ฝนระวัง
นี่ไงกระโดดมาได้เลย
ฮึ เกือบไปแล้ว
พี่ฝนไปก่อนได้เปล่า
ไปดิไปดิ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้จานบิน
จานบินเหรอ โอ้โห ดูข้างหน้านั้นดิ
อุโมงค์สีสายลุง
โอ้แล้วตีเป็นเกลียวเลยนะ
ไปก่อนนะ
ไปเลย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 
เหมาะกับพี่ฝนมากเลยสีเหมือนกันเลย
โอ้นึกว่าอยู่ในโดราเอมอนอะอุโมงค์กาลเวลา
ฮะมาเร็วเข้า
โอ้ยเกือบตก โอ้ยตรงนี้ต้องกระโดดนิดนึงทุกคนขาวดำขาวดำ
อันนี้แยกไปเลยดีมะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปทางขวาพี่ฝนไปทางซ้ายไป
หายด้วยละบันไดขอบอก
อ้าวบันไดหายเหรอ
ใช่แล้ว
อยู่ไหนแล้ววะ
นี่ไงกำลังตีเกลียวมา
เฮ้ยนี่เราวิ่งคู่กันได้ด้วยนะ ถึงแล้ว
โอ้โหเกือบไป
เกือบไปเกือบไปโอ้โหตาลายดีชะมัดเลยนะแถวเนี้ยพี่ฝน เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนแท่งไอ้นั่นเลยอะแท่งอะไรนะมันฝรั่งทอด
เฟรนช์ฟรายเหรอ
ใช่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แต่ว่ากินไม่ได้ถ้ากินเข้าไปมีหวังตุยแน่นอน
ใช่แล้วอุ้ยจริงๆด้วย
มันสไลด์
มันสไลด์ต้องระวังนิดนึงอ้าว เป็นอะไรอ่ะ
หล่นไง
หล่นได้ไงเมื่อกี้พี่ฝน save แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่แล้ว
เอาไปทางนี้กันดีกว่าอุ้ย หาย
หล่น
พี่ฝน
ต้องมาอันสีเข้ม
สีเข้มเลยต้องไปอันสีอ่อน
นั่นแหละพูดผิด
เอาละไปกันดีกว่า ต่อไป อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้
โหเกือบไป
ต้องจำเอาไว้อยู่ตรงมุมทุกมุมนะโอ้แบบนี้นี่เอง มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว
มาเร็วเข้า
เป็นไงมั่งอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ฝนเซฟไว้แล้ว
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเฮ้ยเราไปกันได้ทุกคน มา อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วพี่ฝน23 stage แล้วนะ
อันนี้ง่ายมากเลยมีอุโมงค์สีสายลุงอีกแล้ว
โหขอไปทางนี้ดูดิ
มาเร็วๆกระโดดตรงมาเลย
โอ้โอ้ มันหล่นนะ
กระโดดตรงมาเลยก็ไปได้แล้ว
นี่เดี๋ยวกระโดดใหม่ทุกคนจริงๆกระโดดไปแบบนี้ก็ไปได้แล้วนะ
ใช่แล้วเห็นมาขอบอก
เฮ้ยพี่ฝนตรงนี้มีบ้านคนด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างๆเนี่ยบ้านคนเห็นเปล่า
อ๋อเออใช่จริงด้วย
โอ้โหไปไปเราไปทางนี้กันต่อดีกว่า
เฮือบเฉิบ
ข้างบนนั่นนะพี่เอกอยากขึ้นไปดูอ่ะ
ขึ้นไปดูอะไรเหรอ
ข้างบนก่อนถึงไงมันจะเป็นอุโมงค์สายรุ้งที่แบบค่อยๆไล่สีไปทีละหน่อยทีละหน่อยด้วยนะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อันนี้เลเซอร์ต้องระวัง
เฮือบเฉิบเจิบเจิบเจิบ
อื บรอด
ผ่านได้ไปแบบสบายสบาย
เฮ้ยไม่ยากนะเนี่ยชอบ
เห็นไหมบอกแล้วว่าผ่านง่ายๆไม่ต้องรอเลยพี่ฝนจะไปแล้วเนี่ย
ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ ฮึบฮึบโอ้ยระวังระวังพี่ฝน
ตรงนี้มีเลเซอร์ด้วย
พี่ฝนต้องระวังเลเซอร์ดีๆ
ข้างหน้าเป็นอุโมงค์หัวใจน่ารักจังเลย
โอ้โหอุโมงค์สีชมพู
เดี๋ยวน่ารอแป๊บหนึ่ง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เพื่อนกำลังตามพวกเรามาด้วยล่ะ
เหมือนดอกกุหลาบอะนะ มาเร็วเข้า
โอ้ อันนี้สวย
ฮึบออกมาแล้ว
นี่ไง รูปหัวใจน่ารัก
ใช่แล้วรูปหัวใจแล้วก็ข้างล่างใสๆสว่างๆเพื่อนไปแล้วพี่ฝนมาเร็วๆเข้า
วิ่งเร็วด้วยนะ อันนี้ดูท่าทางน่าจะเป็นบันไดเลื่อนหรือเปล่า
อ้าวไปไหนแล้ววะ
หล่น
หล่นได้ยังไงแค่นี้
หล่นไปรีบไปหน่อย
มาเดี๋ยวพี่เอกรออยู่แถวนี้
ไม่เป็นไรไปก่อนได้เลย
ไปก่อนอะไรรีบมาเร็วๆเข้า
จริงๆแล้วแข่งกันไม่ใช่หรอ
พี่เอกไม่ได้แข่งอันนี้แค่มาลองดูก่อน มา ฮึบฮึบฮึบเขาบอกว่าในนี้มีหลาย stage ด้วยนะแต่ว่าเราจะเล่นแค่ stage เดียวพอ
ฮึบผ่านแล้วอ๋อเฮ้ยอยู่ดีๆก็ขึ้นมา
อุ้ย ต้องระวังตำแหน่งที่เขาขึ้นน่าจะสลับกันนะจริงด้วยมาเร็วเข้าอุ้ยเกือบหล่น
หล่นไหม
ไม่หล่นไม่หล่น
เออไม่หล่นจริงด้วย
มาเร็ว
กำลังตามไปนะตามไป
พี่ฝนดูตำแหน่งก่อนกระโดดไปนะ
ตำแหน่งไหนเหรอ
มันสลับกันสีเหลืองอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ว้าวมาทางนี้เร็วนี่
กำลังไปกำลังไปใจเย็นๆ
เราก็ขึ้นบันไดสีเหลืองส้มไป ถึงแล้ว
มาแล้ว
แล้วก็ตามด้วยสีเขียวเหมือนเขาไล่สีให้เราอ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่แล้วนี่ไงเป็นสีโอ้
อ้าวกระโดดไปโดนเลเซอร์เมื่อตะกี้
โอ้เดี๋ยวไปใหม่ก็แล้วกันไปก่อนได้เลย
นี่ตามมานะตามมา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปก่อนได้เลย
นี่แหละเดี๋ยวรอแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อีกอย่างตอนนี้ก็ได้ตั้ง 73% แล้วอยู่ stage ที่36แล้วนะ
ฮึบมาแล้ว
ไปไปไปเร็วเข้าเร็วเข้า ไม่ต้องกระโดดก็ได้วิ่งก็ได้
โอ้อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้วิ่งเอาก็ได้ไม่หล่น มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
อะไรอ่ะ โอ้โห อันนี้ต้องระวังพี่ฝน
เฮ้อ
อ้าว เป็นไง
รอแป๊บหนึ่ง
เป็นไง
หล่นไปเมื่อกี้เนี่ย
โดนเลเซอร์ตัดไปเหรอ
ใช่แล้ว
มาเราไปกันต่อดีกว่า อันนี้โดนสีน่าจะไม่ได้นะ
โอ้อันนี้เป็นออบบี้ที่แบบสีเยอะเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่อะไรอ่ะ
ฟัน
หอยทาก
ใช่แล้วเป็นฟันเดี๋ยวก่อนหอยทากมีฟันด้วยเหรอ
มีหอยทากไม่มีเขาจะกินพวกผักผลไม้กันได้ไงทำไมเป็นแท่งกัน
ฮะข้างหลังเห็นเป็นสายรุ้งด้วยล่ะ
ไปอุโมงค์หอยทาก เฮ้ย อ้าวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ฝน
อ๋อแสดงว่ากระโดดไปได้ธรรมดา
อันนี้
โอ้อันนี้หาย
หายเหรอ
ใช่หาย
อุ้ย หายแล้วโดนก็เรียบร้อยเลยเป็นเลเซอร์7สีสายรุ้ง
มาเร็วเข้า
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวต้องดูจังหวะดีๆแล้วพี่เอกจะได้วิ่งไปทีเดียว
เนี่ยอยู่ข้างในนี้แล้ว
มาแล้ว
โดดโดด
เกือบไปเกือบไป
โดดเลยโดดเลย
โอ้ผ่านแล้วไปพี่ฝนไปกันต่อดีกว่า
อันนี้เป็นสายรุ้งเลยอ่ะ
ใช่แล้วต้องระวังสีชมพูเนี่ย เดี๋ยวมันไหลไปไหลไปเองด้วยอ่ะ
มาเร็ว
ต้องระวังนะมันอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ย
ตอนนี้เหลืออีก 20% เอง
เหลือ 20% แต่ตรงนี้ยากแฮะ
ไม่ยากหรอกแต่แบบว่าเรากระโดดมองไม่เห็นแค่นั้นแหละ
นี่มีตรงนี้มีแอบด้วยเห็นเปล่า
มีแอบตรงมุมแคบๆพี่ฝนมองไม่เห็นเมื่อกี้
เขาแอบอยู่ตรงไหนอันนี้อยู่ข้างบนแล้วก็ตรงทางลง
ถึงแล้ว
เอาทางลงไม่มีมีแต่ตรงนี้นี่ไงเห็นไหมเขาแอบ ไปเราไปกันต่อดีกว่าได้ 80% แล้วพี่ฝน
ถึงแล้วเห็นเส้นชัยข้างหน้าแล้วล่ะขอบอก
เราจะถึงเส้นชัยอย่างรวดเร็วนะอันนี้มีบ้านอีกแล้วอ่ะ มาเร็วมาเร็ว
เมื่อกี้โดนอะไรไปเนี่ย
โดนสีเนี่ยชมพูเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้สีชมพูห้ามโดนเหรอ
สีชมพูแล้วก็เกาะกลางถนนสีเหลืองอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้สะดุดล้ม
เนี่ยมาเร็วมาเร็ว
สะดุดล้มเกาะกลางถนน
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อุโมงค์อ่ะ
โอ้โห
หายไหม
ตาลายมาก
หายไหมเนี่ย
ไม่หายแต่ตาลายสุดๆไปเลย อือหือมาเร็วมาเร็ว
กำลังไป
ก็สวยดีนะแต่ว่าโอ้โหเดินผ่านเข้ามาแล้วเวียนหัว
เหลืออีก 10%
นี่ต้องกระโดดไปกระโดดมานี่กระโดดไปกระโดดมา
ข้างหน้าเป็นเส้นชัยแล้วนี่นา
มาเร็วพี่ฝน นี่
นั่นไงเส้นชัยลาวา
ลาวาเนี่ยตรงนี้พี่เอกเห็นตอนแรกข้างล่างอ้าว พี่เอกเห็นจากข้างล่างแล้วอยากขึ้นมาข้างบนมากเลยนะมันเป็นแบบอุโมงค์เขาจะไล่เป็นสีๆไปอ่ะ แป๊บหนึ่งกำลังไปแล้ว
ถึงแล้ว
ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่ไงเห็นเปล่า
ตรงนี้มีลาวา
ดูลุงสิพี่ฝนอุโมงค์เขาไล่สีอะดูดิ
มันเลื่อนไปได้หรอ
เขาเลื่อนสไลด์ไปเรื่อยๆอะสุดยอดไปเลยอะ
ว่าเขาทำได้ยังไงเนาะ
นั่นดีพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันไปเราไปกันดีกว่า
เขาทำเก่งมากเลย
ชอบตรงที่มันแบบเลื่อนไปได้เป็นลุงเลื่อนไปได้อะ
นี่ตรงนี้เป็นอะไรสักอย่างน่าจะเป็นสีเทียนหรือเปล่า
น่าจะสีเทียนมีครบเลยเกิน7สีด้วยมีสีชมพูด้วย
ฮึบมาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วจ้า
หายไหม
หายเปล่าอ่ะ
หาย
หายก็รีบมาเร็วเข้า
หายนั่นไงหายโอ้ยเพื่อน้หล่น
โอ น่าสงสารเพื่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่นะเพื่อนนะ
นั่นไงเราถึงเส้นชัยแล้ว
ในที่สุดเราก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะพี่ฝน มาพี่เอกอยากขึ้นตรงเนี้ย เนี่ย
ข้างหน้ามีอันนี้ด้วยอะไรเนี่ยหมุนๆน่ะ
นี่พี่เอกจะขึ้นนี่ชิงช้าสวรรค์
อ๋อ นึกว่าม้าหมุน
ป่าชิงช้าสวรรค์ตรงนี้แล้ว 49% เอ้ยไม่49 stage 100% ครบแล้วเรามาถึงจนได้
ขึ้นได้เปล่า
ฮึบมาเร็ว
ฮึบขึ้นแล้ว
เฮ้ยขึ้นได้ด้วยอ่ะ
โอ้นั่งได้จริงๆด้วย
โอ้มีเพื่อนมาขึ้นกับเราด้วยนะอยู่ข้างล่างนะเฮ้ย
นั่นท่ออะไรหรอ
น่าสนใจเราไปดูกันดีกว่าท่ออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยน่าสนุกนะ
โอ้แล้วก็มีประตูไปไหนก็ได้
ประตูไปด่านอื่นไงเดี๋ยวพี่เอกค่อยมาเล่นด่านอื่นทีหลังนะ ไปลงไปดูกันดีกว่า
โอ้สวยเหมือนกันนะ
ตรงนี้อะไรอะแทมโบลินเหรอ
อันนี้คือที่กระโดดเปล่า
อ๋อนี่ตรงที่เขาเล่นนี่ไง เกมเดินเหยียบสีอ่ะ
แล้วหายเหรอ
ใช่แล้วก็หายนี่ไง
อ๋อนี่ไงจริงด้วย
อ๋อแบบนี้นี่เอง เอาไปพี่ฝนไปเล่นตรงท่อนั่นดีกว่าท่ออะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ไงแทมโบลิน
เป็นที่กระโดดเหรอ
ลองเข้าไปดูดิ
ฮึบ
โอ
ถึง้
ย
โอ้สูงมากเลยนะ
โอ้แบบนี้นี่เองเราจะได้เห็นสีรุ้งครบนี่ไงตอนกระโดดนี่ไง
อ๋อนี่ไงใช่สวย
ก็สนุกมากเลยนะเกมนี้เอาล่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
โอ้มีหลายสีเลยสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวมีคอตตอนด้วย
นี่ มีวันเดอร์แลนด์เดี๋ยวคราวหน้าเพจค่อยมาเล่นนะ
โอ้สวยอยากไป